ความพึงพอใจของพนักงานต่อสถานที่ทำงานที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL ในสังคมไทยในปัจจุบันให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนวัยทำงาน โดยใช้เวลาอยู่ในสถานที่ทำงานมากกว่าประชากรกลุ่มอื่น และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงเกิดแนวคิดในการสนับสนุนสุขภาวะที่ดีในสถานที่ทำงาน และในปัจจุบันการใช้มาตรฐานอาคาร WELL ในประเทศไทยสำนักงานที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL ได้ดำเนินการเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กร และความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ใช้งาน อย่างไรก็ตามในปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาผลกระทบของสำนักงานที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL ต่อการตอบรับของผู้ใช้งาน ตลอดจนกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ ในการศึกษานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อระบุปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความพึงพอใจของผู้ใช้งาน และสนับสนุนประสิทธิผลของสภาพแวดล้อมในการทำงานของสำนักงานที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL ผลการศึกษานี้จะช่วยเข้าใจถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และผลกระทบต่อพนักงานและองค์กร สามารถนำไปปรับใช้เพื่อปรับปรุงความเข้าใจ ต่อกระบวนการการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของสถานที่ทำงาน ที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL และใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพในบริบทที่คล้ายกัน วิธีการศึกษา ศึกษาและทบทวนวรรณกรรมจากตำราบทความวิชาการ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง สำรวจลักษณะทางกายภาพของศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยทำการศึกษาการออกแบบ รูปแบบการวางผัง การจัดสรรพื้นที่ใช้สอยจากรูปแปลนอาคาร การสังเกต การจดบันทึก และการบันทึกภาพถ่าย สาม การสัมภาษณ์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในขั้นตอนการออกแบบจนถึงการก่อสร้างอาคาร สี่ ประเมินความพึงพอใจของพนักงานที่มีต่อสถานที่ทำงานที่ได้รับรองมาตรฐาน WELL โดยใช้แบบสอบถาม ผลการสัมภาษณ์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน มีความแตกต่างกันในที่ตั้ง โดยในที่ทำการเดิมมีลักษณะเป็นสำนักงานกึ่งบ้าน มีความเข้าถึงยาก ที่ตั้งในบริเวณอาคารแมกโนเลีย ราชดำริบูรวาร์เป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจ องค์กรต้องการสื่อสารวิสัยทัศน์เรื่องความยั่งยืนออกไปสู่สาธารณะ แต่มีข้อจำกัดด้านโครงสร้างอาคารเดิม เป็นข้อจำกัดที่ส่งผล ในการออกแบบพื้นที่ใช้สอย ยังไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นความท้าทายของผู้บริหาร ที่จะต้องออกแบบพื้นที่ใช้สอย ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการ และสอดคล้องกับกิจกรรมหรืองานของพนักงาน ภายใต้ข้อจำกัดตามข้อกำหนดในเกณฑ์ WELL ในหมวดของภายในอาคารใหม่ ผลการศึกษาความพึงพอใจของพนักงาน ด้านพื้นที่สามอันดับแรกได้แก่ ปัจจัยด้านจิตใจ อากาศ และสภาวะน่าสบาย ผลการศึกษาความพึงพอใจของพนักงานด้านกระบวนการการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ อันดับแรกคือ การรับฟังความคิดเห็นของพนักงานประกอบด้วยการประชาสัมพันธ์ การกระจายข่าวสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ทำงาน โดยพนักงานทราบถึงการย้ายสำนักงาน แต่อาจมีข้อจำกัดเรื่องเวลาในการเตรียมการและกระบวนการย้ายสำนักงาน ผลการศึกษาความพึงพอใจของพนักงาน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมในการทำงานและ productivity พบว่าปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมสนับสนุนการทำงานของพนักงานทั้งการทำงานแบบเดี่ยวและทีม